ถ้าถามว่ารู้จักเล็กยังไงนะ เอาตรงๆเลยนะ พี่มดรู้จักเล็กมานานมากเลยตั้งแต่เล็กเรียนจบมาใหม่ๆ เล็กอายุ 35 แล้วก็รู้จักกันมาเนิ่นนาน เนื่องจากคุณแม่ของเล็กเนี่ยเป็นลูกค้าของพี่มด เล็กเป็นเด็กรุ่นใหม่ ไฟแรง จบจาก ABAC เอกภาษาจีน ไปเรียนต่อที่เมืองจีน ไปเรียนพิเศษที่ญี่ปุ่น โอ้มีรถหรูขับตั้งแต่ยังเรียน ในสายตาของพี่มด พี่มดไม่เคยคิดอยากจะชวนเล็กเข้ามาในโครงการ FA อะไรเลยนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งก็แอบมองเห็นพลังงานบวก พลังงานของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ ก็คิดในใจนะว่าเฮ้ยเล็กน่ะเป็นเด็กมีแสงนะ ถ้าเขาอยู่ถูกที่นะ เขาจะไปอย่างรุ่งโรจน์ก็จึงถามคุณแม่ของเล็กนะคะว่าก็ถามคุณแม่นะคะว่าพี่มดเนี่ยจะสามารถชวนเล็กเข้ามาร่วมโครงการ FA ที่ปรึกษาทางการเงินของ TalentFaAcademy ได้ไหม คุณแม่ไฟเขียว คุณแม่บอกชวนเลย เพราะว่าเล็กนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมาเป็นลูกจ้างอยู่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นเป็นเจ้าของกิจการมาตลอด เริ่มตั้งแต่ทำธุรกิจขายเฟอร์นิเจอร์จากเมืองนอกนะส่งออนไลน์ทำธุรกิจร้านอาหาร นั่นแสดงว่าหัวใจของเล็กเป็นหัวใจของผู้ประกอบการ พี่มดก็เลยได้โอกาสก็เลยไปคุยกับเล็กก็ถามเล็กเลยว่าเล็กถ้าหากว่านำเสนออะไรสักอย่างแล้วเขาปฏิเสธมาเล็กรู้สึกเสียใจไหมเขาบอกก็เสียใจแล้วเสียใจนานไหมไม่นาน แสดงว่าเล็กอะยอมรับกับคำปฏิเสธทำไมพี่มดต้องถามคำนี้คะเพราะว่าคนที่ฐานะดีนะการศึกษาดีส่วนใหญ่จะหน้าบางกับคำว่าปฏิเสธคำว่า say no แต่เล็กบอกว่าตลอดเวลาในชีวิตอยู่ในครอบครัวเล็กก็ถูกปฏิเสธอยู่แล้ว ถูกปฏิเสธจากพี่ๆถูกปฏิเสธจากคุณพ่อคุณแม่ คือเสนออะไรไปส่วนใหญ่นั้น ข้อเสนอของเล็กจะถูกปัดตก พี่มดก็มองว่าเออว่ะก็เลยถามเล็กว่าเนี่ยตอนนี้กำลังมองหาอะไรอยู่เล็กก็บอกว่าอยากมีอาชีพที่มันสามารถที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ไม่อยากจะรบกวนเงินทองจากคุณแม่แล้ว ก็เลยเล่าโครงการของ TalentFa ให้เล็กฟัง เล็กตัดสินใจเข้าร่วมโครงการค่ะ เล็กเนี่ยเป็นคุณพ่อลูกแฝดทำให้ตอนที่เขาเข้ามาเรียนนะคะเขาก็รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกว้าวว่าเฮ้ยอาชีพนี้จากที่เขารู้จักเรามานานรู้จักพี่มดมานานเขาไม่คิดเลยว่าเฮ้ยอาชีพนี้นะมันมีคนสนใจเข้ามาเรียนร่วมคลาสเยอะมากบางคนมาจากหมอบางคนมาจากพยาบาลบางคนมาจากแอร์โฮสเตสมาจาก pilot มาจากสจวตหรือเจ้าของกิจการมากมาย มันทำให้เล็กสนุกสนานกับการเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนเนื่องจากด้วยบุคลิกเป็นคนรักการเรียนเป็นหัวก้าวหน้า แล้วก็เปิดกว้างรับเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆทำให้เล็กมีทั้งเพจเป็นของตัวเอง มีทั้งร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเอง ก็ประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่น สามารถพิชิตคุณวุฒิระดับโลกได้ นั่นก็คือ Million Dollar Round Table นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าคุณวุฒิมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของที่ปรึกษาทางการเงินทั่วโลก ซึ่งเล็กก็พิชิตได้ ยังไม่ถึงปีก็ประสบความสำเร็จทำให้มีความรู้สึกว่าเราเองนะคะ เป็นผู้ชักนำก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแอบดู แล้วก็เห็นเล็กได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวพาภรรยาไปหาหมอพาลูกไปฉีดวัคซีน มีเวลาออกกำลังกายที่สำคัญเป็นเด็กมีน้ำใจแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์กับพี่ๆน้องๆ ที่อยู่ในสถาบันเดียวกัน ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าคนบางคนนะคะ จาก good to great จากดีสู่ความเป็นเลิศ เล็กไม่ใช่คนตกงานเล็กไม่ใช่คนไม่มีทางออก เล็กมีโอกาสมากมาย แต่เล็กก็เลือกตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน อย่างที่พี่มดบอกนะคะว่าบางครั้งนะเราก็หาหาหาแต่ไม่รู้ว่าหาอะไร ลึกๆในใจของเล็กก็คงจะหาความอิสรภาพ การบริหารเวลา การมีประโยชน์กับในสังคม ซึ่งวันนี้มั่นใจมากๆว่าเล็กได้เจออาชีพนั้นแล้ว เหลืออย่างเดียวคือการเดินต่อไป แล้วก็รักษาคุณสมบัติที่เป็นคนรักการเรียนรู้เป็นหัวก้าวหน้า เล็กเป็นเด็กมีแสง ต่อให้เอาอะไรครอบไว้แสงมันก็จะออกมา ดังนั้นทุกคนที่ฟังอยู่ หวังว่าคงจะเข้าใจว่าการเข้าร่วมโครงการกับ TalentFA คุณจะจบการศึกษาอะไรก็ได้ ถ้าคุณมีหัวใจของการเป็นผู้ประกอบการ คุณเป็นคนที่รักอิสระ คุณอยากกำหนดชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยตัวเอง อยากให้คุณเปิดโอกาส เหมือนที่เล็กเปิดโอกาสเข้ามาร่วมเรียนกับเราที่ TalentFaAcademy ค่ะ